สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาส่องความคิดความรู้สึก ของคนรักเก่าของคุณ เมื่อเขาเปรียบเทียบ คุณ กับมือที่สาม คุณกับมือที่สามมีความแตกต่างกันอย่างไร นะคะ จะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์รักสามเศร้าเราหลายๆคน และคณะราศีของคุณและเขานะคะ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกำกร Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Libra ราศีตุลธาตุลม Cancer ราศีกรกฎ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Aquarius ราศีกุมธาตุลม Leo ราศีสิงห์ธาตุไฟ แล้วก็เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา 2-3 คนมี 4 10 11 21 5 8 3 แล้วก็ 7 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรนะคะมาดูพลังงาน ลักษณะนิสัยใจคอของคุณนะคะ ในสายตาของคนรักของคุณ นิสัยใจคอของคุณนะคะในสายตาของคนรักเก่าของคุณ มาดูซิว่าเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร The Justice คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมมีความเที่ยงตรงนะคะยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามนะคะยึดในเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาความถูกต้องความชัดเจนความตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า8คทาเนี่ยมักที่จะมีในเรื่องของ โอกาสดีๆความสำเร็จนะคะชีวิตที่มีความเจริญก้าวหน้ามองไปสู่อนาคตข้างหน้า นะคะแล้วเขาก็มองว่าตัวของคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงมีความสุขได้ นะเป็นคนที่ดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดีมีความกตัญญู นะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะมีความรักมีความเมตตาให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ The Judgment เป็นคนที่ผ่านนะ วิบากกรรมชะตาชีวิตมาเยอะนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าได้รับบททดสอบ ในเรื่องของ ชะตาชีวิตมากมายนะเป็นคนที่เหมือนกับยอมจบ หรือว่ายอมเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะเป็นคนขยันทำมาหากิน นะเป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นเฉพาะด้านมองว่าตัวคุณน่าที่จะได้รับโอกาสดีๆมีความสำเร็จในอาชีพการงานที่คุณทำคุณเป็นคนฉลาดนะมีลักษณะนิสัยของความที่ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าฉลาดแกมโกง นะคะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะแต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามีเสน่ห์ต่อ คนที่พบเจอพบเห็นนะคะเพศตรงข้ามแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนต่อสังคมนะคะเรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าคืออาจจะเจอสถานการณ์เรื่องราวในอดีตนะบทเรียนนะทดสอบในชีวิตนะผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะแยะมากมายแต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า โฟกัสในเรื่องของอนาคตชีวิตโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานร่าเริงสดใส นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนฉลาดรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของคุณ ของคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตารักครอบครัวรักนะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะมีความกตัญญูรู้คุณมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักอัธยาศัยดีนะคะนี่คือ คนรักเก่าของคุณมองมาที่คุณนะคะว่าคุณเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย และเดี๋ยวเรามาดูว่าคนรักเก่าของคุณ มองมือที่3นะคะเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร อาจจะใช้ไพ่สำรับเดียวกันเนาะ คนรักเก่าของคุณนะคะ มองว่ามือที่3เนี่ยมีนิสัยอย่างไร The Emperor นะคะมีลักษณะของความเป็นผู้นำชอบออกคำสั่ง นะคะ ชอบใช้อำนาจวางอำนาจกับเขา นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมั่นอกมั่นใจ ในตัวเองนะคะมีลักษณะของการที่แบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวรักในเรื่องของหวงแหน ขี้หึงขี้หวงมากนะคะแล้วก็หวงแหนความรักความเป็นครอบครัว นะคะแล้วก็ยึดมั่นในความร่ำรวยนะคะในเรื่องของหน้าตาทางสังคม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อย เห็นอกเห็นใจใครนะคะชอบที่จะเหมือนกับว่าทำอะไรที่เหมือนกับ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมีความสำเร็จเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเครียดวิตกกังวลใจ เป็นคนที่นะคะดูมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะดูเครียดดูนิ่งนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือสนใจแต่ชีวิตครอบครัวของตัวเองสนใจแต่ความสุขความสบายของคนในครอบครัว นะมีความเห็นแก่ตัวอยู่นะมีความนิ่งมีความเฉยนะมีความที่เหมือนกับว่าไม่สนใจบุคคลรอบข้างนะคะแต่บางครั้ง นะอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่จริงๆแล้วนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมักที่จะเห็นประโยชน์ส่วนตัวเองมากกว่าความสุขของคนอื่นนะคะหรือว่าเห็นความสุขของตัวเองมากกว่าความสุขของคนอื่นนะเป็นคนที่คิดในเรื่องของการที่ อยากประสบความสำเร็จอยากจะมีความสุขนะให้คนอื่นได้ชื่นชม นะคะก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาดีอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักนะแต่เป็นคนเครียดกับการที่เหมือนกับว่า เวลาที่ ตัวของ พวกเขาเองเนี่ยนะคะมือที่3กับคนรักเก่าของคุณคือใช้ชีวิตครอบครัวกันคือต้องการที่จะ อยากจะให้คนอื่นนะคะชื่นชม นะว่าตัวเองมีความสุขมีความสำเร็จนะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับชอบสร้างภาพลักษณ์ นะชีวิตครอบครัวของตัวเองให้ดูดีดูมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะดูเหมือนกับว่าทำให้อยากจะให้คนอื่นอิจฉา ในการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือเหมือนกับ แปดคทาเนี่ยคือ คิดทำบางสิ่งบางอย่างพฤติกรรมบางอย่างที่มันเหมือนกับ The Devil อยู่ใต้สำรับอะ มีความเห็นแก่ตัวมีความ toxic มีความเห็นแก่ได้นะคะมีความอยากครอบครองขี้หึงขี้หวงมาก นะคะคือไม่ยอมให้ใครนะคะเหนือกว่าตัวเองนี่คือพลังงานของมือที่3นะคะหรือว่าคนที่เขาอยู่ด้วยคือมีลักษณะของการที่ขี้หึงขี้หวงมากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชอบออกคำสั่งนะชอบทำชีวิตของตัวเองให้ดูดีมีความสุขนะคะแล้วก็เหมือนกับ ชอบที่จะ ใช้ชีวิตนะคะหรือว่า สะดวกสบายนะคะดูเหมือนกับอยากจะให้คนอื่นมองมาที่ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จอยากจะให้คนอื่นอิจฉาตัวเอง อยากจะให้เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีนะคะ The Devil เนี่ยมีความรักนะ ในครอบครัวนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ แสดงออกถึงความรักของคนในครอบครัว มากๆอยากจะให้คนอื่นอิจฉาตัวเองอะนะคะ นี่คือสิ่งที่ คนรักเก่าของคุณนะมีความรู้สึกว่าคุณ กับมือที่3มีลักษณะนิสัยแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความแตกต่างนะคะระหว่างคุณกับมือที่3จะเป็นเรื่องอะไรคุณเป็นอย่างไรมือที่3เป็นคนอย่างไรนะคะ ขอใช้ไพ่สำรับเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เรื่องราวมันยาวนะคะ เราก็จะเลือกฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม เรามาดูที่คุณก่อนนะว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย มองว่าคุณเป็นอย่างไร The Star นะคะ เป็นพลังงานของ The Star เป็นคนที่ สวย นะคะ ดูดีมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะ และ ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่า5เหรียญเนี่ยมีความเสียใจ มีความเสียดาย มีความทุกข์อกทุกข์ใจที่เห็นว่าชีวิตของคุณโดดเด่น นะคะ โดดเด่นดูดีในสายตาผู้คนนะคะ หรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงาน โอ้โห ไพ่อัคนะ นะคะ The Sun The Star The World อ่ะ คุณมีพลังงานของความที่เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็น The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ในขณะที่เขามีความทุกข์ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในขณะที่เขานะคะไม่มีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกกับชีวิตที่เขาเลือก นะคะ กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกที่เขามี ตัวของคุณเป็น The Sun ด้วย ประสบความสำเร็จนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลย คุณเป็นคนเก่ง นะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถฉลาดนะคะ มีลักษณะของความผู้นำ นะ มีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของความรู้ความสามารถเก่งนะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าหน้าที่จะเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะแยะมากมายแล้ว เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ และคุณสามารถเยียวยาความรู้สึกความเจ็บปวดของคุณได้ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คุณสามารถโฟกัสที่อาชีพการงานของคุณนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะ จนทำให้เขามีความรู้สึกชื่นชมในตัวของคุณ ชื่นชอบในตัวของคุณ และอยากจะกลับมานะสานสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าอยากจะกลับมาคบกับคุณเป็นแฟน นะคะ เป็นคนรักอีกครั้งหนึ่ง แต่น่าที่จะมองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบไปได้ไกลแล้ว ไปได้ดีมีความสุขแล้วนะคะ จีบคุณก็คงจะไม่ได้แล้วแหละ คุณคงไม่สนใจ คุณคงจะไม่อยากจะคบกับเขาแล้วนะคะ และ คนรักเก่าของคุณมองว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่ไม่ชอบ นะคะ ความวุ่นวาย ไม่ชอบสังคมที่วุ่นวาย ไม่ชอบนะปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ยุ่งวุ่นวายกับคุณนะ ตัวของคุณก็เลยเหมือนกับว่ามีการไปโฟกัสชีวิตของตัวเองนะ สร้างความสำเร็จนะคะ สร้างในเรื่องของอาชีพการงานรายได้ คุณนะจบความสัมพันธ์กับเพื่อนกับสังคมนะคะ คือเหมือนกับว่าปลีกตัวปลีกวิเวก เพราะว่าคุณเหมือนกับเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์นะ เจอปัญหาชีวิตการงานและคุณนะคะ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ตรงนั้นได้ คุณใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ใช้ความเก่งใช้ความฉลาด The Magician เนี่ยนะคะ เป็นผู้อย่างรู้ เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่ แสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่เก่งฉลาดนะสรรสร้างธุรกิจการงานอาชีพรายได้จนประสบความสำเร็จนะจนผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะทำอาชีพการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคุณไม่ได้สนใจเรื่องราวในอดีตปัญหาในอดีตคุณไม่ได้เหมือนกับว่าไปใส่ใจพฤติกรรมนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างความวุ่นวายใดๆและคุณก็เอาชนะนะคะแล้วก็ตัดจบนะคะพฤติกรรม ปัญหาของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างได้เป็นอย่างดีคุณลักษณะของการที่เป็นคนที่กล้าที่จะ สนใจเพียงแค่ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสที่งานที่เงินความสำเร็จนะสร้างรายได้แล้วก็ชื่อเสียงนะโดยที่เหมือนกับว่าไม่หันไป ใส่ใจพลังงานบุคคลรอบข้าง นะความวุ่นวายใดๆและคุณในสายตาของคนรักของคุณนะคุณเป็นคนขยันมีความอดทนนะมีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความมุมานะเพียรพยายามแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดดีคิดบวกนะยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามอดทนเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งนะแล้วก็เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้นะคะกล้าพูดกล้าทำแล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นผู้กล้านะกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการในเรื่องของอาชีพการงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้จักให้อภัยหรือว่าไม่ได้สนใจนะคนที่คิดร้ายหรือว่าทำลายคุณหรือว่าความเจ็บปวดความทุกข์ใดๆปัญหาใดๆที่มันเคยเข้ามาในชีวิตของคุณนะความผิดหวังความล้มเหลวความผิดพลาดเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยที่เป็นบทเรียนให้กับคุณ กลายเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ให้อภัยให้อโหสิกรรมแต่คุณก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นน่ะจะได้รับผลกรรมแน่นอนนะคะแม้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับยังมีความเจ็บปวดยังมีความเสียใจทุกข์ใจอยู่นะคะแต่คุณก็ไม่ได้เหมือนกับว่ากลับมาสนใจผู้คนเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ให้อภัยนะคะ และคนรักเก่านะคะแฟนเก่ามองว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรแล้วก็คือเหมือนกับ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจการงานอะไรก็คือเหมือนประสบความสำเร็จอะคือไม่รอคอยให้โชคชะตาไม่รอคอยให้โอกาสเข้ามาหาแต่เป็นคนที่วิ่งเข้าไปหาโอกาสนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่สนใจอดีตไม่สนใจที่จะเสียเวลากับสิ่งที่มันเหมือนกับว่ามันทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะตัวของคุณเนี่ยคือสามารถที่จะช่วย แก้ไขสถานการณ์นะช่วยแก้ไขปัญหากับผู้อื่นได้ความเครียดหรือว่าปัญหาต่างๆนะคะชีวิต นะคะที่เหมือนกับว่าตัวของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปยุ่งด้วยเนี่ย ตัวของคุณนะสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะเป็นผู้รอบรู้ประสบการณ์ชีวิตนะไปช่วย ให้ ผู้อื่นได้เห็นแสงสว่าง ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสให้กับผู้อื่นได้ นี่คือพลังงานของคุณนะ ซึ่งคนรักเก่าของคุณก็มองว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่รอบรู้ มีความรู้นะคะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ มีความรู้ความสามารถนะคะ ประสบการณ์ชีวิตต่างๆมากมาย สอนให้ตัวของคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงเด็ดขาดนะ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวของคุณเหมือนกับว่า อาจจะ น่าที่จะผ่านอุปสรรคมาแล้วนะคะ ผ่านพ้นปัญหาต่างๆมาแล้ว เรียกว่าเหมือนกับคนรักเก่าของคุณนะคะ มองเห็นว่าตัวของคุณ เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับสิ่งที่คุณนะคะ เลือกที่จะทำ เลือกที่จะเป็น นี่คือนะคะ พลังงานของคนรักของคุณที่มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าไม่สนใจปัญหา ไม่สนใจบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ ที่เข้ามาบั่นทอนชีวิตจิตใจคุณ คุณเดินหนีนะ พลังงาน toxic พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือไม่มีประโยชน์กับชีวิตของคุณ คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะทำให้ตัวของคุณมีความสุข แล้วก็นะ สามารถที่จะใช้ชีวิตที่มั่นคงสงบสุขได้ในอนาคตนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เหมือนกับได้แต่เฝ้ามองดูชีวิตของคุณที่กำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ และมือที่3ในสายตาของคนรักของคุณนะคะเป็นอย่างไร มือที่3ในสายตาของคนรักของคุณ คนรักของคุณมองว่ามือที่3เป็นคนที่น่าสงสารเนาะ นะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่ดูเศร้าๆ เป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจที่จะ แม้จะเป็นคนรักของเขาปัจจุบันนี้นะคะ แม้จะเป็นภรรยา เป็นคนที่เขารักปัจจุบันนี้ แต่นะ มือที่3เหมือนกับ เป็นคนที่พร้อมที่จะจบความสัมพันธ์กับเขาได้ทุกเมื่อ นะคะ เหมือนกับว่าความรัก ของเขากับมือที่3เนี่ย มันน่าที่จะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ แม้เขากับมือที่3พยายามที่จะประคับประคองใช้ชีวิตครอบครัวไปด้วยกันนะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่า เหมือนมันจบไปแล้วเลยอะเหมือนมันเป็นความรู้สึกที่ จะมีความเป็นครอบครัวอยู่ก็จริง แต่รู้สึกว่ามือที่3นะคะ ไม่ได้อยากจะอยู่กับเขา ไม่ได้อยากจะมีความสุข อยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้ ที่อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะไปมองหาความสุขใหม่ๆ หรือว่าอยากจะจบความสัมพันธ์นะคะ ทั้งสองคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะจบ อยากจะเลิก อยากจะแยกทางกันแล้วนะ ตอนนี้เวลานี้ และนะคนรักของคุณมองว่า มือที่3เป็นอย่างไรนะคะ มือที่3ไม่เหมือนเดิมนะคะ มือที่3เป็นคนที่เมินเฉยกับเขามากปัจจุบันเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ใส่ใจ เป็นคนที่ไม่สนใจที่จะดูแลเขาเลย มือที่สามสนใจแต่เรื่องการเงิน เรื่องรายได้ เรื่องผลประโยชน์ ที่มีกับเขาอ่ะ คือมือที่สามเหมือนกับว่าหวังในเรื่องของการ support การช่วยเหลือจากเขาเพียงอย่างเดียว หวังในเรื่องของการเงินจากเขาเพียงอย่างเดียว แล้วก็เหมือนกับมือที่สาม ไม่ได้คิดอยากจะ เป็นคู่รัก เป็นคนรัก หรือว่าไม่ได้อยากคิดอยากจะ ดูแลเขานะคะ เป็นครอบเป็นครัวเหมือนเดิม เพราะมือที่สามเหมือนใช้ชีวิตที่แบบเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่ใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดสาวโสดอ่ะ เหมือนจะจีบใครก็ได้ จะไปหาใครก็ได้ มือที่สามก็ไม่เคยว่า แต่สิ่งที่มือที่สามต้องการจากเขาคือ รายได้ผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย คือมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะ ก็อาจจะมีในเรื่องของทะเบียนสมรส มีเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆ ที่ยังอยู่ร่วมกันอยู่ และมือที่สามในสายตาของคนรักเก่าของคุณ ไม่เหมือนเดิมค่ะ ไม่เหมือนครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเนี่ยมือที่สามอาจจะเหมือนกับว่า มีความสุขกับความรักที่เขามอบให้ แต่ปัจจุบันนี้มือที่สามเหมือนกับ เรียกว่าอาจจะมีความจิตใจดี มีเมตตา ดูมีเสน่ห์ ดูน่ารัก แต่เป็นคนที่เหมือนกับห่วงเนื้อห่วงตัวมากขึ้น นะคะ มือที่สามไม่อยากจะ ดูแลคนรักเก่าของคุณเลย นะคะ ไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ไม่สนใจ ไม่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ทำตัวเหินห่างนะคะ ทำตัวเหมือนกับว่าไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะเจอหน้านะคะ แล้วก็ไม่สนใจชีวิต ไม่ถามไถ่ ไม่ ดูโทรศัพท์นะคะ ไม่ถามว่าไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย คือพฤติกรรมของมือที่สามที่เมินเฉยต่อเขา หรือว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ คนรักเก่าของคุณที่ดูเมินเฉยกับมือที่สามไม่เหมือนครั้งแรกที่อยู่ด้วยกัน ไม่เหมือนรักแรกที่เจอกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์คือไม่ได้รักกันแล้วนะ ไม่อยากจะสนใจชีวิตของกันแล้วด้วย ต่างคนต่างอยู่นะคะ และคนรักเก่าของคุณ มองว่ามือที่สามเป็นอะไรตอนนี้เวลานี้ ดูไม่ออกนะคะ ดูมือที่สาม มีความวิตกกังวลใจ มีความเครียด มีความกดดัน มีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่คนรักเก่าของคุณอ่ะ ดูไม่ออกเลยว่ามือที่สามคิดแล้วก็รู้สึกยังไง เพราะมือที่สามนิ่งมาก เงียบมาก จะทุกข์ จะสุข ก็เฉยนะคะ เมินเฉย เหมือนอยู่ไปวันๆหนึ่งอ่ะ เหมือนใช้ชีวิตคู่อยู่ไปวันๆหนึ่ง แล้วก็นั่งมองกันนะคะ นั่งมองความทุกข์ความเจ็บปวดความเสียใจ แล้วก็มีความลังเล นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกับอยู่ไป คือไม่ได้มีความรู้สึกที่ถามไถ่หรือว่าจู้จี้จุกจิกนะคะ อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของกันและกันเลย คือมันอยู่เพราะว่า ในเรื่องของ การที่เป็นครอบครัวกัน การที่เป็นภรรยาเป็นสามีกันเฉยๆ อยู่เพราะว่ามีในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีความถูกต้อง นะคะ เป็นสามีนะ อยู่ในเพราะว่า มีทะเบียนสมรสอยู่เพราะว่าต้องรับผิดชอบนะมีลูกร่วมกันอะไรก็ได้ก็เลยทำให้เหมือนว่าปัจจุบันนี้คนรักเก่าของคุณและมือที่3คือไม่ได้มีความรักต่อกันไม่ได้มีความผูกพันต่อกันไม่ได้มีความรู้สึกหึงหวงต่อกันเลยนะคะคืออาจจะมีในเรื่องของความที่แบบสร้างความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าความทุกข์ใจจนทำให้มือที่3หรือว่าคนรักของคุณคือไม่สามารถที่จะกลับมา สานสัมพันธ์กันได้อีกต่างคนต่างอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการลังเลสับสนกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้จะเลิกหรือว่าจะจบ นะคะหรือว่าอยากจะอยู่หรือเปล่าอารมณ์เนี้ยสองดาบมีการตัดสินใจที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่เด็ดขาดอยู่นะคะจะอยู่ก็ไป จะอยู่ก็เหมือนกับว่ามีความทุกข์ใจจะไปก็รู้สึกนะคะสงสารอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับมีความรู้สึก ไม่มีความสุขเลยนะคะอยู่เพราะว่าผลประโยชน์นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คนรักเก่าของคุณรู้สึกต่อมือที่3ณตอนนี้เวลานี้นะคะก็เปรียบเทียบดูเอาว่า เขาคนรักเก่าของคุณรู้สึกอย่างไรกับคุณและรู้สึกอย่างไรกับมือที่3นะคะ ถ้าแบบว่า ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก็ดูกันต่อไปนะคะสำหรับใครที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เคยเป็นครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่าสามารถตรวจดวงชะตาดูดวงชะตาส่วนตัวได้หรือว่าถ้าหากใครจะรอฟังคลิปก็ไม่เป็นไรขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ